ผมก็บ่ได้มาหึงแล้วครับ บริเวณใกล้ๆวัดนี่ก็จะมีโนนบ้านครับ นี่ครับเป็นปักเขตแดนไว้ครับ เป็นใบหินโกนโดนอยู่ครับผม จะเป็นดินเหนียวครับ เป็นอิฐก้อนจังซี่ครับผม ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านในของสิมครับ สวัสดีครับ อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ คลิปนี้ผมก็ยังอยู่กับเรื่องราวของบ้านเกิดเมืองนอนครับ ของอำเภอนาคู ผมสิพาไปเบิ่งโบราณสถานอันเก่าแก่ตั้งแต่สมัยสร้างบ้านแปลงเมืองของไทนาคูครับ สถานที่หม่องนี้จากที่ได้สืบถามจากผู้เฒ่าผู้แก่ก็เป็นสถานที่ดั้งเดิมครับ ที่ได้มีการลงหลักปักฐานสร้างบ้านแปลงเมืองตั้งแต่สมัยอพยพมาพุ่นครับพี่น้อง นี่ครับเฮามาฮอดแล้ว ผมพาพี่พาน้องมาเบิ่งสิมเก่าครับ หรือว่าพระอุโบสถเก่าตั้งแต่สมัยสร้างบ้านแปลงเมืองครับ อยู่ตรงหน้าแล้วครับปะผมพาเข้าไปเบิ่งครับ ผมก็บ่ได้มาหึงแล้วครับ บ่ได้มาโดนแล้ว โอ้ บริวารสิมครับ <laughs> ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยก็แล่นเล่นอยู่แถวนี้แหละครับ เป็นโนนบ้านเก่าครับ มันสิมีต้นบักม่วงไข่หลายครับ ผมมาเก็บบักม่วง บริเวณนี้ก็สิเป็นวัดครับ เป็นวัดเก่าครับ มันก็จังมีสิมนี่แหละครับ เป็นวัดเก่าวัดแก่ตั้งแต่พู้นล่ะครับ ตั้งแต่สมัย อันขุนเทพขุนมีสิทธิ์เพิ่นมาตั้งบ้านตั้งเมืองพุ่นล่ะครับ บริเวณใกล้ๆวัดนี่ก็จะมีโนนบ้านครับก็ บอกง่ายๆว่าก็แถวๆนี้แหละครับ กระจายกระจายกันไปใกล้เคียงกับหม่องที่วัดอยู่ ผู้คนเพิ่นก็จะ ตั้งบ้านตั้งเฮือนอยู่ครับ เดี๋ยวผมจังสิพาเบิ่งบริเวณรอบๆหม่องเพิ่นตั้งบ้านครับ ตอนต้นบักม่วงไข่นั่นเดี๋ยวนี้มันเป็นจั่งใดแหน่ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งบริเวณสิมครับ อาณาบริเวณเพิ่นฮ้องว่าอิหยังก็ครับ โขงเขตไอ้เป็นบริเวณพัทธสีมานั่นครับ เพิ่นสิเฮ็ดใบเสมาไว้อยู่ครับบ่ฮู้ว่าสิหลงเหลือบ่ครับพี่น้องไปผมเห็นใบเสมาอยู่ครับ นี่ครับผมโอ้ยังหลงเหลืออยู่ครับ ใบเสมากะ จะเป็นเหลือนี่เห็นเป็นแต่หินโกนโดนอยู่ครับ ตอนนี้ นี่ครับเป็นปักเขตแดนไว้ครับว่าแดนของสิมอยู่นี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นครับ ปกติมันก็จะมีอยู่4ใบ4เสาครับเพิ่นสิปักไป4แจครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งทางนี้ครับว่าเหลือบ่ โอ้ยังเหลืออยู่ครับ เห็นแล้วครับ แต่ก็บ่เป็นใบเสมาแล้วครับ เป็นใบหินโกนโดนอยู่ครับผม โอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นครับ ไปเบิ่งว่าทางนั้นสิเหลือร่องรอยบ่ครับ พอสิให้เราเห็นเขตพัทธสีมาของสิมบ่ ใส่ล่ะ เหลือบ่น้อมันต้องอยู่แถวๆนี้ล่ะ บ่เห็นครับพี่น้องมันต้องอยู่แถวๆนี้ล่ะมันไปไสว่าแม่น มันหักมันเพมันล้มติครับ หลักนั่นอยู่หั่นครับ มันก็ต้องเซิงมานี่ครับ มันต้องตรงมานี่ล่ะครับ เดี๋ยวหาเบิ่งดีๆดูครับมันไปไส อันเสียงแกดๆเนี่ยเพิ่นเลื่อยไม้เฮ็ดฟืนครับ <laughs> ใส่เบิ่งดู โอ้ มันเป็นหลุมอยู่เด้ครับพี่น้องนี่ครับ มันเป็นหลุมหม่องเพิ่งฝังอยู่ครับ หลักนี่อยู่นี่ หลักต่อไปก็สิอยู่ทางพุ่นล่ะครับ อยู่แจพุ่นล่ะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งครับผม บ่เห็นครับพี่น้อง ถ้ามีก็สิอยู่แถวๆนี้ล่ะครับ ผมว่าหาดีแล้วครับ บ่เห็นครับ <laughs> พุ่นครับ อันหลักหนึ่งที่ว่ามันยังหลงเหลือที่เป็นอันใบหิน เป็นก้อนหินอยู่ฝั่งทางนั้นครับ อันฝั่งทางนี้นี่ครับ ฝั่งทางนี้นี่สิเป็นหลุมครับ ที่ผมเอามือขวัดๆหลุมนะครับ เอ้า บ่เป็นหยัง เฮาก็เห็นเขตพัทธสีมาของสิมแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งรอบๆครับ ผมถ่ายมุมกว้างให้เบิ่งบริเวณที่สิมตั้งอยู่ครับ นี่ก็เป็นบริเวณโนนวัดล่ะครับ แต่เก่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็เป็นที่นาของเพิ่นไปหมดแล้วล่ะครับ ถ้าเบิ่งดีๆมันสิเป็นบริเวณสันเนินคูครับ เพิ่นจั่งฮ้องว่าบ้านนาคูครับ รอบๆนี่ล่ะครับ ก็จะเป็นโนนบ้าน ก็จะมีต้นตาล มีต้นบักม่วงไข่หลายครับ เลยต้นไม้เขียวๆทางขวามือไปนั่นล่ะครับ แต่เก่าต้นบักม่วงไข่หลาย เป็นบริเวณสันเนินคูที่ขุนเทพขุนมีสิทธิ์เพิ่นมาตั้งบ้านแปงเมืองครับ เป็นไทนาคู ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2384 พุ้นครับ ก่อนที่จะได้ย้ายไปเป็นบริเวณที่ตั้งปัจจุบันครับ แล้วคนที่ตั้งรกรากเดิมก็ได้แยกกันออกเป็นสามบ้านครับ คือบ้านนาคู บ้านนาสีนวล แล้วก็บ้านวังเวียง หรือแต่เก่าเพิ่นฮ้องว่าบ้านโกนครับ สาเหตุเพราะหยัง เดี๋ยวผมสิเล่าให้ฟังตอนท้ายครับ นั่นล่ะครับ จะเห็นว่ามันสิเป็นโนนวัดเก่าครับ นี่ก็เป็นทางเข้าทางหนึ่งครับ รอบๆบริเวณโนนวัดนี่ก็จะเป็นโนนบ้านเก่าล่ะครับ เพราะตามปกติแล้วชุมชนแต่เก่าเพิ่นก็จะบ่ได้ตั้งห่างออกจากวัดปานใดครับ ก็ติดๆกันแถวอ้อมแอ้มอ้อมแอ้มเดียวกันครับ เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งทางนี้กันครับ ผมสิพาย่างเบิ่งจักเล็กจักน้อยครับ ผมพาย่างอ้อมสิมครับ ให้เบิ่งทั้งหมดเลยครับ ว่าสิมตอนนี้เป็นจั่งใด ให้เบิ่งแบบ 360 องศาเลยครับ เดี๋ยวบัดนี้ผมสิพาเบิ่งใกล้ๆครับ พาเบิ่งว่าอิฐมันเป็นจั่งใดครับ พาเบิ่งอิฐที่เพิ่นเอามาเฮ็ดสิมครับ ก็เป็นดินเผาครับ เป็นดินเหนียวที่คือกันกับดินโพนนั่นครับ เพิ่นสิเอามาปั้นแล้วก็เผาครับ เฮ็ดเป็นอิฐเอามาสร้างสิมครับ สิมก็เหลือยอดส่วนบนส่ำนั่นล่ะครับ ตอนนี้ข้างบนนั่นก็สิเป็นจอมปลวก เป็นโพนปลวกครับ <laughs> ก็เหลืออิฐอยู่ประมาณสองด้านครับ เหลือด้านหน้ากับด้านข้างหน่อยหนึ่งครับผม ที่หลงเหลือเป็นผนังของสิม นี่ก็เป็นลักษณะของก้อนอิฐครับ ก็จะเป็นดินสีแดงๆครับ ที่เอามาเผา เอามาปั้นแล้วก็เผาจนมันแก่งครับ จนมันแข็ง แล้วก็เอามาก่อเป็นตัวสิมครับ นี่ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งของสิมครับ ทางด้านนี้นี่จะบ่หลงเหลือพวกกำแพงแล้วครับ กะสิมก็จะทอดตัวจากทางตะเวนออกไปทางตะเวนตกครับ ทางนั้นก็สิเป็นทางหน้าทางตะวันออกครับ ที่ลาดลงไปเนี่ยก็เป็นบริเวณที่สิมมันเพมันพังลงครับ เป็นเขตพัทธสีมาของสิมนั่นล่ะครับนั่น แต่หม่องนั่นจะบ่เห็นแล้วครับ ใบเสมา อิฐที่เอามาสร้างเป็นสิมกะหักกะเพกะพังกะผุกร่อนไปตามกาลเวลาครับ นี่ก็เป็นพวกเศษอิฐที่พังลงครับผม ก็เป็นบริเวณของสิมที่มันผุมันพังลง มันเพมันม้างลงครับ นี่ก็คือลักษณะของอิฐครับ ที่เอามาเฮ็ดสิม หรือว่าเฮ็ดอุโบสถครับ ก็จะเป็นดินเหนียวครับ เป็นดินเหนียวหรือว่าดินดากครับ ที่เอามาปั้นขึ้นรูปเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็เอาไปเผาครับ เผาจนมันแก่งครับผม อันนี้ก็เป็นอิฐก้อนหนึ่งนะครับ นี่ต่อกัน ผมบ่ได้เฮ็ดแตกเลยครับ <laughs> มันแตกของมันก่อนหน้านั้นอยู่แล้วครับ ผมแค่จับขึ้นมาให้เบิ่งซื่อๆเด้อ นี่ครับ มันจะเป็นอิฐก้อนจั่งซี้ครับผม ก็จะเป็นดินเหนียว หรือว่าเป็นดินดากแบบดินโพนนั่นแหละครับ ที่เอามาปั้นเป็นก้อนครับ แล้วก็เผาครับ ก็เอามาเฮ็ดสิม เอามาเฮ็ดอุโบสถครับ <laughs> จากการสอบถามผู้เฒ่าผู้แก่ เพิ่นว่ามันสิมีหลุมขุดอยู่ครับ เป็นดินลักษณะแดงๆ คือดินเหนียวครับ ขุดได้แล้วเพิ่นก็เอามาปั้นครับ เอามาเผาแล้วก็เอามาเฮ็ดสิมนี่แหละครับ ด้านนี้ก็สิเป็นผนังด้านข้าง อีกด้านหนึ่งครับ ที่เหลือต่อจากผนังด้านหน้าหน่อยหนึ่งนั่นครับ เหลือส่ำนี้ล่ะครับ ตอนนี้ <laughs> สิมกะให้พอได้ฮู้ว่าเป็นร่องรอยของโนนวัดฮ้าง โนนบ้านเก่าครับผม ผนังสิมหม่องนี้จะเป็นหม่องที่สูงที่สุดครับ ที่เหลืออยู่ก็ประมาณหน้าผากนี่แหละครับหม่องนี้ ที่ยาวไปพุ้นทางทิศตะวันตกก็จะบ่เหลือแล้วครับ ทางนี้ก็จะเป็นฝั่งทางทิศตะวันตกครับ สิมก็จะทอดตัวจากตะวันออกไปตะวันตก ฝั่งทางทิศตะวันตกนี่ก็จะหักจะเพหมดแล้วครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นด้านในของสิมล่ะครับนี่ ตรงที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านในของสิมครับ นี่ก็เป็นใบเสมาใบหนึ่งครับ ที่ยังหลงเหลืออยู่ แต่ว่าตอนนี้มันก็บ่เป็นใบเสมาแล้วล่ะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของใบเสมาอีกใบหนึ่งครับ ที่เหลืออยู่ ที่แสดงเขตพัทธสีมาของสิม ณ ปัจจุบันนี้โนนวัดฮ้าง โนนบ้านเก่า หม่องสิมเก่าอยู่ ก็เหลือส่ำนี้ล่ะครับ เหลือแต่หม่องที่เป็นเครือไม้หลายๆ นี่ล่ะ นี่แหละครับ คือสิมฮ้างครับ ของอำเภอนาคูครับ ก็เป็นสิมเก่าสิมแก่ครับ ตั้งแต่สร้างบ้านแปลงเมือง ตั้งแต่อพยพผู้คนมาตั้งถิ่นฐานอยู่ ตั้งแต่ปู่แต่ปู่พุ้นล่ะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ผุพังไปตามกาลเวลาครับ แถวนี้ก็จะเป็นโนนวัดฮ้างครับ เพิ่นฮ้องว่าโนนวัดฮ้าง อย่างที่เห็นสิมนี่แหละครับ เป็นสิมเก่า บ้านผมฮ้องอุโบสถ ฮ้องว่าสิมครับ แถวนี้ก็ออกไปหั้นก็จะเป็นโนนบ้านเก่าครับ เพิ่นตั้งบ้านแต่ก่อน หลังจากนั้นก็ได้ หลังจากเกิดเหตุการณ์ เพิ่นว่า มันจะเป็นแผ่นดินแยกครับ เป็นห้องจนได้เป็นห้องเป็นบ้านผมห้องว่า กุดนาคูครับ <laughs> นั่นครับเป็นกุดนาคูเป็นห้องน้อยครับ เป็นดินมันแยกออก มันน้ำมันไหลแต่ก่อนน้ำมันก็ไหลน้ำมันไหลมันก็ได้เป็นห้องน้อยครับ เป็นห้วยน้อยๆไปครับ ลงมาผสมกันกับห้วยย่างอยู่ทั้งนี้ครับ พี่น้อง ผู้คนเพิ่นก็เลยได้ย้าย บ้านออกจากหมองนี้หมองที่เกิดการแผ่นดินแยกกันล่ะครับ ไปตั้งอยู่ทั้งหมองไม้ทุกมือนี่ครับ ผม <laughs> ตรงนี้ก็เลย อันนี้ก็เลย เป็นวัดห้างไปครับวัดเพิ่นก็ได้ไปตั้งวัดใหม่ครับอยู่ทั้งวัดนาคูไต่เพิ่นล่ะครับ มื้อนี้ครับอีสานสมปีมาลำมาลอยครับ มาผีพน้อง มาเบิงสิมครับ เป็นสิมเก่าสิมแก่ครับผม ของชาวอำเภอนาคูครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม เป็นสิมตั้งแต่ เริ่มตั้งบ้านแปลงเมืองครับ อยู่โน่นวัดเก่าหรือว่าโน่นวัดห่างเป็นว่าครับ <laughs> แถวนี้ก็เป็นชุมชนเก่าครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องอะไรครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นบริเวณส่วนหนึ่งของโนนบ้านเก่าครับ ที่ผมกล่าวถึงที่ว่ามีต้นบักม่วงไข่หลายๆนั่นครับ นั่นครับต้นบักม่วงไข่น้อยครับ ที่เหลืออยู่ก็ห่างจากหม่องสิมอยู่กับประมาณ100 เมตรครับ บริเวณหนองน้ำนี่เพิ่นว่าเป็นบริเวณที่มีการขุดเอาดินครับ ขึ้นไปเฮ็ดสิมส่วนหนึ่งครับ เพิ่นฮ้องกุดนี่ว่ากุดนาคูครับ ถ้าเฮาแนมไปจากกุดนาคูนี่ ก็จะห่างจากสิมอยู่ประมาณ300 เมตรครับพุ่นครับที่ตั้งสิมก็อยู่ตรงเถียงหลังคาขาวๆนั่นครับ ส่วนห้วยน้อยๆที่เห็นอยู่นี่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้ากันว่านี่แหละครับที่เป็นบริเวณที่แผ่นดินเกิดการยุบตัวเกิดการแยกตัวครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่ามันเกิดแผ่นดินยะครับ ก็เลยเฮ็ดให้เป็นห้องไปจังซี่ครับ เป็นเล่าห้วยน้อยๆเพิ่นฮ้องว่าห้วยนาคูครับ ห้วยนี้จะอยู่ห่างจากบริเวณโนนบ้านเก่า ที่มีต้นบักม่วงไข่อยู่ประมาณ300 เมตรครับ แล้วก็ห่างจากโตสิมก็อยู่ประมาณ400 เมตรนี่แหละครับพี่น้อง แผ่นดินยะแผ่นดินยุบโตแยกโตนี่แหละครับเฮ็ดให้เพิ่นบอกว่าสิเกิดอาเพศก็เลยมีการย้ายบ้านครับ จากโนนบ้านเก่ารอบๆสิมเก่าวัดเก่านี่ครับยับออกจากบริเวณนี้ไปตั้งบ้านใหม่เป็น3บ้าน ก็คือบ้านนาคูบ้านนาสีนวลและก็บ้านวังเวียง หรือว่าบ้านโกนอย่างปัจจุบันนี้ครับ นี่แหละครับสาเหตุที่มีการย้ายออกจากที่เก่าครับ แล้วก็แยกไปเป็น3หมู่บ้าน จนเกิดโนนวัดห่างโนนบ้านเก่าครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปแล้ว ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นแนวลำห้วยนาคูครับ ที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าเกิดการยุบตัว เกิดการแยกตัวของแผ่นดิน หรือผู้เฒ่าเพิ่นฮ้องว่าแผ่นดินยะนั่นล่ะครับ จริงๆแล้วผมก็บ่ฮู้หรอกครับ ว่าแผ่นดินมันเกิดการแยกตัวหรือเกิดการยุบตัวเป็นแนวยาวไปส่ำใดครับฮู้แต่ว่าห้วยนี้เพิ่นฮ้องว่าห้วยนาคูครับ